องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตประชุมเตรียมความพร้อมคณะกรรมการฝ่ายพิธีเปิดปิดและการแสดงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ภูเก็ตเกมส์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 เวลา 13:30 น.นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายพิธีเปิดปิดและการแสดงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 พุทธศักราช 2555 ภูเก็ตเกมส์โดยมีนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนางชุติมาจันมีผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนางวาสนาศรีวิไลผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายวิรัตภาทีผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและครูจากสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดภูเก็ตตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าตามที่จังหวัดภูเก็ตได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 พุทธศักราช 2555 ภูเก็ตเกมส์ในระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายน 2555 ซึ่งกำหนดพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 26 พฤษภาคม 2555 และกำหนดพิธีปิดการแข่งขันในวันที่ 5 มิถุนายน 2555 ณ สนามกีฬาสุรกุลจึงได้มีการประชุมในครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีเปิดปิดการแข่งขันและการประชาสัมพันธ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพิธีเปิดปิดการแข่งขันซึ่งการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันกีฬาระดับประเทศและเป็นงานในภาพรวมของจังหวัดภูเก็ตดังนั้นเพื่อให้การจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัดภูเก็ตจึงจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทางภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดภูเก็ตซึ่งจะต้องใช้นักเรียนนักศึกษาเพื่อร่วมการแสดงในพิธีเปิดปิดสำหรับขณะนี้เรามีความพร้อมในพิธีเปิดปิดและการแสดงแล้ว 80% ส่วนอีก 20% นั้นเป็นเรื่องบุคลากรและสถานที่ต่างๆในส่วนของการซ้อมกระบวนการแปลอักษรการจัดกระบวนพาเหรดเข้าในบริเวณพิธีรวมถึงการจัดอาหารหรือการดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆจะต้องมีการประชุมอีกหลายครั้งและต้องมีการประสานงานมากยิ่งขึ้นในการนี้อยากให้ชาวภูเก็ตรวมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักกีฬาและครอบครัวที่จะมายังจังหวัดภูเก็ตจำนวนกว่า 10,000 คนในช่วงการแข่งขันขอให้มีรอยยิ้มในการดูแลเหมือนญาติมิตรและภูเก็ตจะเป็นเจ้าภาพที่ดีในหลายๆเรื่องซึ่งอีก2 ปีข้างหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพเอเชียนบีชเกมที่จะเป็นงานสำคัญอีกครั้งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าว
การประชุมในวันนี้ในส่วนของความคืบหน้าที่อบจ.รับผิดชอบฝ่ายพิธีเปิดปิดอะค่ะ
ครับวันนี้เราประชุมคณะกรรมการ จัดการ แข่งขันภูเก็ตเกมส์นะครับ โดยเฉพาะยิ่งความพร้อมในวัน พิธีเปิดกับพิธีปิดนะครับวันที่ 26 พฤษภาคมนี้แล้วก็วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ คณะกรรมการที่มาประชุมในวันนี้นะครับก็ หลายจากภาคหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.การกีฬา จังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผอ.เขตพื้นที่การศึกษาผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งทางผู้จัดงานนะครับซึ่งเป็นทีมงาน Organizer เนี่ยที่จะมาดูแลทั้งหมดเนี่ยมาสร้างความเข้าใจกันแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องของนักเรียน วันนี้ ที่มีการ ประสานความร่วมมือกันเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า ทางขนส่งจังหวัดนะครับทางกองกำกับการตำรวจภูธรเนี่ย ที่เข้ามาดูเรื่องของการจราจรนะครับเรื่องของการขนส่งนักกีฬา นะครับทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนร่วมที่จะทำให้พิธีเปิดพิธีปิดเนี่ย ที่บริเวณสามสุรกุลเนี่ยมีความพร้อมให้กับแขก VIP ทั้งหลายนะครับที่จะมา ก็คิดว่าเรามีความพร้อมถึง 80% แล้วนะครับอีก 20% คงจะเป็นเรื่องของ บุคลากรนะครับสถานที่ต่างๆเราจะต้องประสานงานมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ การซ้อมกระบวนการแปลอักษรนะครับกระบวนการจัดพาเหรดเข้าในพิธีเนี่ย การจัดอาหารนะครับ การดูแลความสะดวกอำนวยความสะดวกสบายต่างๆเนี่ย เราต้องมีการประชุมอีกหลายครั้งนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ผมต้องรีบประชุมเพราะตั้งแต่มาเป็นนายกอบจ.เพราะว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่จำเป็นต้องประสานงานมากขึ้นกว่าเดิม ปัญหาต่างๆคิดว่าคงจะแก้ไขได้ทันเวลาวันที่ 26 นี้นะครับ ก็มีความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ชมนะครับอยากให้พวกเรานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี นะครับนักกีฬาจะมาจังหวัดภูเก็ตมาเป็นจำนวนหมื่นกว่าคนนะครับพร้อมกับครอบครัว ขอให้พวกเราร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับแล้วก็ดูแลเขาโดยรอยยิ้มนะครับบอก ทางนะครับถนนทางต่างๆเพราะว่าเข้ามาจากต่างจังหวัดเอารถมาเองก็มี บางท่านเนี่ยจะต้องมาใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับใช้ตุ๊กๆบ้านเรานะครับยังไงขอให้ราคาที่เป็นธรรมนะครับ ดูแลเขาเหมือนญาติมิตรเรานะครับแล้วภูเก็ตเราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีในหลายๆเรื่องนะครับ อีก2ปีข้างหน้านะครับเราจะเป็นเจ้าภาพเอเชียนบีชเกมนะครับก็จะเป็นงานสำคัญอีกครั้งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเรา แต่วันที่ 26 นี้นะครับ 26 พฤษภาคมเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันก่อนนะครับเพราะว่าชาวไทยทั้งหลายนะครับที่มา ทั้งประเทศนะครับ 77 จังหวัดนะครับเราจะมา ร่วมกันที่นี่ จะพักตามโรงเรียนต่างๆนะครับเป็นหอพัก พักตามโรงเรียนเยอะมากนะครับดังนั้นพวกเราทุกคนนะครับ ที่เห็นนักเรียนนักศึกษานะครับที่มาพักอยู่บ้านเรานะครับอย่าลืมนะอำนวยความสะดวกแล้วก็ต้อนรับเขา โดยทั่วหน้ากันนะครับขอบคุณมากครับ